น็อกน็อกน็อกเมื่อกี้นะคะ มีคนมาส่งของนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องสินค้านะคะว่าในกล่องนี้จะมีอะไรนะคะ อันนี้คือคุณสาเขาเป็นคนสั่งแต่เราก็ไม่รู้นะว่า แต่เราก็สั่งด้วยแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันนะคะ น็อกน็อกน็อกนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ ยังไม่เที่ยงนะคะ สิบเอ็ดโมงกว่า เดี๋ยวมาแกะกล่องกันดูค่ะ มากันเลยค่ะ
Do you want to know?
สวัสดีนะคะอืมสวัสดีค่ะ มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเจ้าของเนาะค่ะ กะเบิ่งเพื่อนๆเพิ่นไลฟ์สดอยู่ค่ะตอนนี้กะกะเบิ่งกะเบิ่งอยู่สองอันเนาะค่ะกะเบิ่งอยู่สองอันแล้วที่นี่ <laughs> กะบ่อยากเสียเวลาเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาเปิดเนาะค่ะ อันนี้เพิ่งได้เมื่อกี้เอ่อเมื่อตอนก่อนเที่ยงเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ ตอนนี้บ่ายโมงละ ตอนนี้บ่ายโมงสามนาทีนะคะ เอ่อ เป็นวันวันหยังนี่มื้อนี้วันพุธเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องเด้อค่ะว่ากล่องเนี่ย กล่องที่ได้กล่องที่ได้ตอนเอ่อมื้อเช้าเนี่ยค่ะ เป็นเป็นอีหยังเด้อค่ะ แต่ก็มีความได้มาเขาก็มากดกิ้งกองกิ้งกองกะออกไปเบิ่งเขาก็วางไว้ข้างนอกแล้วค่ะ แต่ว่า แต่ว่ารู้สึกว่า นี่ค่ะ รู้สึกว่า เอามันคือจั่งแบบกล่องมันคือเป็นแบบนี้ มันคือจั่งแบบคือเปิดแล้วจั่งซี้แหมค่ะ เขาอาจสิเปิดเช็กก็ได้เนาะว่ามันเป็นหยัง แต่ว่ากล่องเบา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 เลยค่ะ <laughs> บ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันสิเป็นอิหยัง แกะกล่องเด้อค่ะ ส่งมาจาก อันนี้ส่งมาจากเป็นอัน ยู พี เอส เด้อค่ะ ยู พี เอส Ground เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่ามันเป็นอิหยังเนาะค่ะ มีความสงสัยเลยแหละว่ามันเป็นหยังจั่งค่อยแบบ มีอัน นี่ค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ค่ะ เนี่ยค่ะ มันคือจั่งเปิดแล้วนี่ล่ะ เขาก็สิเปิดเช็กเนาะว่ามันเป็นหยังเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาแกะกล่อง แกะกล่องนำกันเนาะค่ะว่ามันคืออิหยัง ว่ามันคืออิหยังเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกัน ที่จริงอะ ที่จริงนั่นก็อั่น บ่แม่นเจ้าของเป็นผู้สั่งดอกค่ะ เป็นคุณสาเป็นคนสั่งเพราะว่าอ่า ตัวเราเองเพิ่งสั่งของไปเมื่อคืนนี้ก็สิได้มาวันที่ยี่สิบสี่อันนี้ต้องเป็นคุณสาสั่งแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็บ่รู้ว่าแม่นอิหยังเนาะค่ะมาเบิ่งเนาะ ลางเทื่อกลับมาบ้านก็สิบอกก็สิว่าเราเดะอั่นเธอพ้ออั่นมีของมาส่งบ่มีมันแม่นอิหยัง อันจักแล้วฉันก็บ่ได้เปิดเบิ่งเนาะเอ้าเธอคือบ่เปิดเบิ่งพะนะว่าลางเทื่อก็ว่าเราเดะ บัดนี้ลางเทื่อเราเปิดเบิ่ง เราเปิดเบิ่งก่อนจั่งซี้บ่แม่นของเราโซบ่แม่นเราเป็นผู้สั่งแม่นบ่ค่ะ เอ้า เธอคือมาเปิดเบิ่งของอั่นฉันสั่งมาจั่งซี้ฉันสิอั่นเซอร์ไพรส์อิหยังเธอได้แต่เพื่อฉันสั่งของมาเซอร์ไพรส์เธอเดะพะนะว่าลางเทื่อ โอ๊ยก็จะแม่นแต่ว่าเที่ยวนี้ก็สิอยากเปิดเนาะเราก็อยากแบบเห็นรีวิวแกะกล่องแม่นบ่ก็อยากมี moment โอ๊ยรีวิวแกะกล่องสั่งของมาอยู่อเมริกาเป็นจั่งใดจั่งซี้เนาะก็ ก็จั่งก็จั่งที่รู้กันเนาะค่ะต่างประเทศเขาก็สิมักสั่งของออนไลน์กันเนาะแล้วก็ เป็นอิหยังที่สะดวกสบายบ่ต้องไปหาเลือกหาหยังแต่ว่าถ้าเราอยากไปหาเลือกหาหยังเห็นแบบหยิบจับเสื้อผ้ารองเท้าจั่งซี้ก็เป็นอิหยังที่แบบ เอ่ออันแบบนั้นเราก็ต้องไปสัมผัสเนื้อเนื้อผ้าไปลองใส่เบิ่งย่างเบิ่งแม่นบ่ค่ะ แต่ว่าถ้าบางอย่างมันก็ มันก็บ่อั่น มันก็บ่อั่น มันมันบ่ได้เป็นขนาดนั้นเราก็สั่งเอาเนาะค่ะมันก็บ่ยาก ส่งนี่ก็ส่งส่งง่ายเด้อค่ะส่งคืนของถ้าเราบ่พอใจเกิดการชำรุดเสียหายใช้บ่ดีอิหยังจั่งซี้เราก็ส่งได้เนาะง่ายง่ายเดี๋ยวมาเปิดก่อนเด้อค่ะ ว่ามันเป็นอิหยัง แกะเอาโลดเนาะบ่บ่อันนี้ดอก ตอนแรกตอนแรกก็สิเอามีดอันนี้มีดอัน มีดที่อัน <laughs> เอาไปอันอันตัดขาเห็ดเวลาไปหาเห็ดเด้อค่ะเบิ่งอันนี้เอาไปคัตเตอร์ไปเอาเพราะว่า อันนี่มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เนาะค่ะเวลาเพื่อเฮาไปย่างหาเห็ดเนาะค่ะอันนี้ก็เว้าเรื่องเห็ดอีกแล้วเฮาย่างหาเห็ดอยู่ในป่านี่บางเทื่อมันมื่นเนาะอันตรายตอนแรกก็เอามีดแบบแหลมๆคมๆไปก็ย้านก็เลยเปลี่ยนเป็นคัตเตอร์ไปเด้อค่ะก็ปลอดภัยกว่าปลอดปลอดภัยกว่าเจ้าของนี่ล่ะเพราะว่าเป็นคนย่างแล้วก็มื่นล้มเนาะค่ะของอันกิ่งไม้ของง่าไม้นั่นนี่เนาะ อันขอโทษด้วยค่ะถ้าผู้ใดฟังบ่เข้าใจเนาะค่ะบางคลิปก็สิพูดเป็นภาษากลางเด้อค่ะบางคลิปก็สิพูก็สิเว้าเป็น ภาษาอีสานเจ้าของเด้อค่ะมันก็แล้วแต่เนาะค่ะแล้วแต่ก็บ่ได้คิดไว้เด้อค่ะเวลาเราเว้าออกไปนี่บ่เราบ่ได้คิดไว้เด้ว่าเราสิโอ้ อันสิเว้าเป็นภาษาอัน อันกลางบ่น้อหรือว่าสิเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเจ้าของน้อจั่งซี้แหมค่ะบ่ได้คิดเดะมันมันเว้าออกไปเลยแหมค่ะมันคือสิมันสิแล้วแต่อารมณ์เนาะค่ะแล้วแต่ว่าณช่วงนั้นเราเบิ่งอิหยังเนาะค่ะ นี่ช่วงนี้อันก็เบิ่งไลฟ์สดอันพี่เพิ่นเด้อค่ะเพิ่นเว้าอีสานเนาะเราฟังเราก็มันก็เว้าออกไปนำเลยแม่นบ่ค่ะลางเทื่อเรา เราฟังเป็นเราฟังเพลงฟังหยังอิหยังเป็นภาษาภาษาไทยภาษากลางเวลาเรา อันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเฮาก็สิเว้าเป็นภาษาไทยไปเลยเดะเฮาบ่ได้คิดไว้เนาะค่ะ <laughs> อันมันก็แล้วแต่เนาะค่ะอ่ะเบิ่งอ่ะเออแตนแตนแตนได้แล้วค่ะได้แล้ว อันนี้คุณสาสั่งให้คิดว่า เอ้าบ่ได้คิดว่าเพิ่นสั่งเด้ค่ะ เบิ่งไว้อยู่แต่ว่าคิดว่าบ่ได้ไปเก็บเห็ดอีกแม่นเนาะค่ะ ก็เลยคิดว่า คิดว่าเพิ่นบ่สั่งคิดว่าเบิ่งซื่อๆจั่งซี้แหม ที่นี่เพิ่นสั่งค่ะเพิ่นสั่งแตนแตนแตนเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนอันใหญ่จังหน่อยก่อนดึงดึงดึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาทางนี้ ได้แล้ว <laughs> ได้แล้วได้แล้ว อุปกรณ์ <coughs> อุปกรณ์เก็บเห็ด <laughs> โอ้ยโทษค่ะโทษ อุปกรณ์นั่นอัน <laughs> ถอยไม้ถอยไม้มันสิหมดหน้าเก็บเห็ดแล้วก็สิเหลืออีกเทื่อนึงหรืออาจสิบ่ไปก็ได้ค่ะ อาจสิเอาไว้เป็นปีหน้าแต่ว่ามันก็คือเป็นไอ เป็นตะกร้าใส่ผ้าเวลาเฮาสิตะกร้าใส่ผ้าซักผ้าน่ะเนาะค่ะ หรือว่าเก็บของต่างๆนั่นล่ะก็ใส่ได้หลายแบบเนาะค่ะก็ก็ <laughs> อุ๊ยขาด อุ๊ยขาดขาดขาดค่ะขาด ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วมันเป็นอิหยังนี่โอ้บ่ดีค่ะบ่ดีสิส่งคืนเด้อค่ะสิส่งคืน ดีใจอย่างดีเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอันเพิ่นก็มีฝาเนาะค่ะ มีฝา อันนี้ก็คือเป็น เอ่อ เอ่อใส่ใส่ของต่างๆเนาะค่ะ ใส่เสื้อผ้าเก่าเวลาเราซักผ้าเสื้อผ้าสกปรกไว้ซักผ้าจั่งซี้เนาะค่ะเนี่ยมีแนวหิ้วมีแนวหิ้วแนวหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าถ้าไปเก็บเห็ดก็คือ ก็คือมีแนวปิดบ่ให้เห็ดออกเนาะค่ะ มันก็เบาเบาดี แต่ว่ามักอยู่ค่ะ มักสี มักทุกสิ่งอย่างเด้อค่ะ มักทุกสิ่งอย่าง เดี๋ยวได้อันใหม่มาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮาสิเฮาสิประกอบเอ่อเอ่อเอ่อตะกร้านี่สำหรับเอาไปเก็บเห็ดจั่งใดเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้เด้อค่ะ มื้อนี้เด้อมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้อค่ะ ยับเล่าไปก่อน นี่เด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งมีการชำรุดอีกต่างหากเด้อค่ะชำรุดแล้วเด้อค่ะ เบิ่งเบิ่งนั่นชำรุดแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิต้องส่งคืนเด้อค่ะ คือสิบ่หยิอันหยิบเย็บเองดอกค่ะ ที่จริงมันก็ต้องแบบ ที่จริงมันต้องแบบติดแน่นๆแบบนี้เด้คือทางนี้เนาะค่ะนี่ ติดแน่นๆคือทางนี้เนาะนี่ แต่ว่าอันนี้ผัด อันนี้ผัดขาดออกเด้อค่ะ เบิ่งนี่ โอ้ยได้ส่งคืนได้ส่งคืนเด้อค่ะ นี่ทางนี้ก็ นี่เห็นบ่ค่ะ ทางนี้เพิ่นก็ยังเป็นแบบ นี่ ดีๆอยู่ ทางนี้ดีๆ ทางนี้ก็ดีๆ แต่ว่า แต่ว่าก็เป็นหยังจั่งแผ่นแบบ อ๋อ หรือว่ามันติดกาวมาฮึ เนี่ยค่ะ เนี่ย มันน่ะเป็นจั่งซี้เดะ มันน่ะเป็นเปื่อยๆ มันบ่ใช่เดะนี่เนาะ มันบ่ใช่ มันบ่ใช่ นี่ สิได้ส่งคืนเด้อค่ะ อิหยังนี่ มันก็เป็น Laundry Home นะคะ Laundry Hamper นะคะ โอ้ย ราคาก็บ่แพงเด้อค่ะ อันสิบกว่าเหรียญ สิบกว่าเหรียญ แต่ว่าค่าส่งรวมค่าส่งแล้วก็ยี่สิบกว่าเหรียญเด้อค่ะ แต่ว่าก็สิได้ส่งคืน โอ้ เสียดาย นี่เสียดายค่ะ เสียดาย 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 แต่ว่าก็ถ้าสั่งอีกก็สิเอาสีนี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน มันก็สิมีอัน มีเหล็กข้างในนี่เนาะค่ะ เพื่อ เพื่ออันเห็นบ่เนาะ เนี่ยค่ะ เหล็ก เหล็กอันเนี้ยค่ะ โอ้ บ่เห็น เนี่ยค่ะ เหล็ก เหล็กตัวเนี้ยค่ะ เพื่อให้ถังมันแบบเป็นทรงนี่เนาะค่ะ มักอยู่ มักสีนี้พร้อมเด้อค่ะ แต่ว่าก็เดี๋ยวสิส่งคืนแล้วค่ะ ตรงนี้มันก็มีอัน นี่ค่ะ อันเหล็กอันนี้ล่ะที่ย่างข้างในให้มันเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็สิเป็นเชือก มัดจากหม้องนี้ เราเอาออกก็ได้ แต่คิดว่าบ่เอาออก เดี๋ยวได้อันใหม่มาสิ สิประกอบให้เบิ่งนะคะว่าสิเอาไปเฮ็ดเป็นอันตะกร้าเก็บเห็ดจั่งใดเด้อค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ โอ้ยยาวแล้ว อัน คลิปแกะกล่องเด้อค่ะ แกะแกะกล่องที่ที่สั่งมาแล้วก็อัน ก็มันก็ชำรุดเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็สิส่งคืน อันคลิปนี้ก็ก็มีแค่นี้เนาะค่ะ <laughs> อันถ้าผู้ใดมักคลิปวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ผู้ใดเป็นเพื่อนใหม่เนาะค่ะ กดกระดิ่งนำสิได้บ่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปนะคะก็หลายๆอย่างหลายๆแนวหลายๆแบบก็บ่ได้ซ้ำกันนะคะซ้ำแน่บ่ซ้ำแน่เนาะค่ะ ชีวิตแม่บ้านมันก็บ่มีหยังหลาย มันก็บ่แม่นแบบ เวลาที่ไปท่องเที่ยวเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะก็เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด้อค่ะ บาย <laughs> โอ้ยได้ส่งคืนได้ส่งคืนค่ะ แต่ว่าก็ส่งง่ายๆล่ะ บายค่ะ นี่เด้อค่ะ ให้เบิ่งชัดๆ ที่จริงก็ต้องเสียบเข้าไปนี่เนาะ แล้วก็คืนมานี่ ตามแบบที่เขาสานเนาะ ก็ตึงตึงตึงมานี่ คิดว่า คิดว่าตัดสั้นจนเกินไปเด้นี่
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain.